อ๋อใช่ค่ะคือที่จริงเบลได้ทราบก่อนข่าวออกมาเพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าคุยไทม์ไลน์อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะนัดกันกับกลุ่มพรหมลิขิตว่าจะไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทราบข่าวก่อนก็ เบลพูดไม่ออก <chuckles> เบลพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเบลอยู่กับพี่นุ่นมาตั้งนานมากแล้วก็เห็นความพยายามของเขาอะค่ะเห็นความทุ่มเทของเขาแล้วก็ ที่ผ่านมาเขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือนมันเหมือนเราดีใจไปแล้วอะแต่มันกลายเป็นดีใจเก้ออย่างเงี้ยแต่ อยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยส์ถูกไหมคะคือ แม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตามหรือว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้แต่มันไม่มีทางรู้อะค่ะมันไม่มีใครรู้ว่าคือถ้าเขารู้ก่อนน่ะมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจพี่นุ่นพี่หลุยส์มากกว่า
ทราบว่าตอนที่ถ่ายนุ่นเคยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งก็เคยตอนที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เคยเหมือนแบบเสียน้องไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเบลก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่ก็ตอนนั้นเบลอะทำงานกับพี่หลุยส์ ค่ะเป็นละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่หลุยส์ก็ยังต้องมางานอิเวนต์แต่ก็แบบ เออเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ
ค่ะก็ support เนาะ
ใช่ก็ support แต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆคือเขาอยู่ในปัจจุบันมากเลยอะค่ะขนาดแบบเราที่เรารู้สึกแบบโอ้โฮเรา แค่พูดยังขนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือเออมันผ่านไปแล้วแล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้าเพียงแต่ว่าเออเหมือนขอเวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็
พอเห็นข่าวได้แบบว่าเสียน้ำตาค่ะ
เออเสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะอืม
ก็ support ให้กำลังใจกันเนาะจะมีโอกาสไปหาไปเยี่ยมไหมคะ
มีค่ะก็เดี๋ยวจะนัดกันแต่ว่าอาจจะรอระยะเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะ
คือเบลก็ทราบข่าวพร้อมๆกับพวกพี่เลยใช่ไหม
เบลได้ทราบก่อนใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือนจังหวะนั้น เขาเรียกว่าทางพี่นุ่นเขายังไม่พร้อม ให้คนทราบอย่างเงี้ยแบบสภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
คือได้คุยกับนุ่นหรือได้คุยกับหลุย
พี่นุ่นค่ะ
แต่พี่นุ่นก็แข็งแกร่งมาก
เบลอะไปย้อนดูที่พี่นุ่นสัมภาษณ์คราวที่แล้วแล้วแบบ พี่นุ่นทำได้ยังไงอะคือเขามีสติมากๆอะค่ะอืมแล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่หลุยส์ด้วยที่ณ moment ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนอะเขาต้องแบบ รู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอะค่ะเป็นแบบคนที่รักทั้งคู่อย่างเงี้ยแต่พี่นุ่นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะเบล
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาวาเลนไทน์นี้จะมีแผนไปไหนบ้างเนี่ย